สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่3นะครับเดือน ตุลาคมแล้วนะฮะก็โอ้สบายเนาะชีวิตแล้วก็ช่วงแป๊บๆนะครับก็เข้า3เดือนสุดท้ายของปีนะครับปีหน้า2565นะครับโอเคนะครับวันนี้ของเรื่องงามยามดีนะครับวันนี้ก็มีเรื่องของการทำอะไรใหม่ๆนะครับเปลี่ยนชื่อใหม่เริ่มกิจกรรมกิจการใหม่นะครับใส่เสื้อผ้าใหม่ อธิษฐานจิตขอพรไหว้พระทำบุญชวนแฟนไป ทำบุญสร้างกุศลนะครับหรือว่าคุยเรื่องสำคัญสำคัญกับคนสำคัญนะครับแล้วก็เจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์นะฮะแล้วก็การนั่งสมาธินะครับอธิษฐานขอพรนะครับแล้วก็ทำเปลี่ยนราคาสินค้าใหม่เปลี่ยนเพจหรือว่ารีโนเวทบ้านหรือว่าร้านนะครับกิจกรรมกิจการของเราโซเชียลของเราก็ได้นะครับหรือว่าเปิดบัญชีนะครับหรือว่าจะเปิด เฟซเปิดเพจนะครับหรือว่าจะเปิดเรื่องของออนไลน์อะไรใหม่ๆก็ได้นะครับนี่คือเรื่องราวหรือจะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับประมาณนี้แหละนะมาดูเรื่องของเลขมงคลนะครับมีดังนี้ครับเลข1เลข3นะครับเลข9แล้วก็เลข7นะครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกในช่วงนี้คือเลข6นะครับสีที่ถูกโฉลกนะครับในวันนี้มีสีม่วงสีชมพูนะครับสีส้มแล้วก็สีแดงนะครับแล้วก็สีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกวันนี้คือสีฟ้านั่นเองนะครับ มีผมทำคลิปนะครับเรื่องของ สี่ราศีที่มักได้คู่ไม่ตรงปกหรือว่าเป็นคู่แท้ด้วยนะแล้วก็อยู่กันได้นานนะครับเพื่อนๆเขียนมาเล่านะครับให้ฟังกันเยอะมากเลยนะครับบางคนก็บอกว่า ไปดูดวงที่ไหนนะครับก็บอกว่าคนนี้ไม่ใช่คู่ที่แฟนตัวเองที่อยู่ปัจจุบันไม่ใช่คู่นะครับแต่วงเล็บว่าอยู่กันมา40ปีจนแก่แล้วนะครับก็มีนะบางทีมันก็มีอะไรที่มันแปลกแตกต่างหรือว่าเหนือดวงอะไรก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น บางคนก็อาจจะเจอนะครับประเภทแบบ คนที่คุยหรือคบกันอยู่จริงๆไม่ชอบเลยนะครับไม่ชอบแต่แรกนะครับปัจจุบันก็ดูหน้าตาธรรมดามากเลยทั้งที่ตัวเองก็เป็นคนแบบโอ้โหสวยงามสง่าคนจีบเพียบเลยนะครับแต่แฟน ตัวเองก็รู้ว่าหน้าตาธรรมดานะครับแต่คบกันได้นานนะครับฉะนั้นบางทีมันมีอะไรที่มากกว่านั้นนะไม่ว่าจะเป็นนิสัยใจคอนะครับหรือว่าบุพเพสันนิวาสนะครับผมก็เลยทำคลิปนี้ลองเข้าไปดูนะว่ามี4ราศีราศีอะไรบ้างนะครับมักจะเจอแบบนี้นะฮะก็แปลกดีนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูดวง12ราศีกันดีกว่านะครับพักผ่อนนอนให้พอนะครับในช่วงวันหยุดครับชาวราศีกรกฎสิงห์กันนะครับ3ราศีครับมาเริ่มที่กรกฎก่อนนะฮะวันนี้วันอาทิตย์นะครับ มีเดินทาง วันนี้จะเดินทางไปไหนก็เตรียมความพร้อมนิดนึงนะครับข้าวของเครื่องใช้มันมีดวงหลงลืมหรือไม่ก็คนที่เรานัดหมายนะครับหรือว่าคนที่ไปกันด้วยเราด้วยนะครับเขามาช้ามาสายอย่างแรกนะครับอย่างที่2คือ มันมีดวงจะเรียกว่าทำอะไรหลากหลายอย่างในวันนี้นะครับในวันเดียวกันนี่แหละฉะนั้นก็เตรียมอารมณ์นิดนึงเพราะว่ามันจะมีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจวันนี้คนไม่ค่อยได้ดั่งใจอ่ะคนที่เราไปด้วยหรือว่าคนที่เราไปเจอนะครับวันนี้ปัญหาคือคนนะฮะถ้าใจเย็นๆมันจะช่วยได้เยอะเลยแล้วก็วันนี้พยายามอารมณ์อรวยนะครับพยายามอย่าต่อความยาวสอความยืดวันนี้อย่างนี้ดีกว่านะ ฉะนั้นวันนี้หนึ่งใจเย็นต่ออย่าต่อความยาวสอความยืดแค่นี้มันก็ทำให้ปัญหาวันนี้ได้จบแล้วนะครับแล้วก็ กิจกรรมที่ทำวันนี้เรื่องการหมุนเงินนะครับหมุนเงินเยอะเป็นพิเศษนะฉะนั้นการซื้อของอะไรต่างๆช่วงนี้ใช้เงินเพียบเลยแล้วก็มีดวงต้องไปจ่ายชำระหนี้สินหรือว่าบินอะไรบางอย่างด้วยนะฮะกับอีกอย่างนะครับในช่วงนี้การซื้อของเข้าบ้านนะครับเพราะว่ามันเป็นวันอาทิตย์ผมว่ามันมากกว่านั้นคือคุณอาจจะอยากซื้อของที่อยากได้มานานหรือว่าซื้ออะไรที่มันไม่ได้เตรียมความพร้อมหรือว่าไม่ได้กะเกณฑ์อะไรไว้แล้วอยู่ดีมันจะไม่ต้องซื้อนะครับฉะนั้นวันนี้ระวังเรื่องการหมุนเงินใช้เงินหน่อยเนาะ แล้วก็เรื่องต่อมาคือเรื่องของ ระวังอีกอย่างนะระวังป่วยนะครับสุขภาพร่างกายนะฮะวันนี้ที่ต้องระวังคือออกไปข้างนอกบ้านนะครับระวังป่วยกลับมานั่นแสดงว่าเราก็ต้องป้องกันนะครับใส่หน้ากากให้ชัดเจนแล้วก็รัดกุมเหมือนเดิมนะครับจริงๆยุคปัจจุบันมันใส่จนชินแล้วแหละแต่ก็พยายามแบบดูที่มันรัดกุมเป็นพิเศษนะกันนะครับหรือว่าอย่าไปอยู่ในจุดที่มันแออัดนะครับช่วงนี้ป่วยง่ายหรือติดเชื้อได้ง่ายนะฉะนั้นถ้าเรารู้ล่วงหน้าเราก็จะได้ เว้นระยะห่างนิดนึงแล้วกันนะครับหรือไปทานอะไรก็เลือกร้านที่หลวมๆหน่อยนะฮะอย่าไปแบบนั่งชิดติดกันเลยมันยังมีนะตัวนี้ รู้สึกว่าหย่อนๆกันนิดนึงบ้างแหละนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราดูตัวเราเองนะครับแล้วก็เรื่องของความรักคนที่โสดคนที่ยังไม่มีคู่มีแฟนนะครับ ในช่วงวันนี้เหมาะกับการพูดคุยไปไหนมาไหนทำอะไรร่วมกันหรือว่าอยากจะคุยให้ความสัมพันธ์มันลึกซึ้งดีขึ้นวันนี้ก็เหมาะนะครับ ประการต่อมานะครับเรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนนะครับวันนี้หรือมีครอบครัวแล้วก็ได้นะฮะวันนี้ไปไหนมาไหนกับครอบครัวก็มีความสุขดีแค่หงุดหงิดกับบางคนที่ไปด้วยแค่นั้นเองนะครับวันนี้ทำกิจกรรมอะไรหลากหลายอย่างนะครับอุปสรรคกระจุกกระจิกมันแค่เป็นอารมณ์กับคนแต่เรื่องอื่นโอเคแล้วหรือผลประสิทธิภาพในการที่เราจะทำอะไรในวันนี้ค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็เรื่องของสวนะครับผู้สูงวัยนะฮะในช่วงวันนี้เป็นวันที่อันนี้ต้องระวังโรคประจำตัวใครที่มีโรคประจำตัวอะไรก็ต้องระมัดระวังยกตัวอย่างสมมติว่าเป็นความดันอย่างเงี้ยนะฮะแล้วต้องออกไปข้างนอกเจอแดดเปรี้ยงๆอันเนี้ยเดี๋ยวถ้าหรือว่าเดินเยอะทำอะไรเหนื่อยความดันขึ้นได้ฉะนั้นระวังโรคประจำตัวหรือใครที่แพ้อาหารแพ้อะไรก็ตามก็ต้อง save ร่างกายวันนี้เป็นพิเศษนะครับระวังอาหารการกินกับอย่าให้สภาพแวดล้อมทำร้ายเรานะครับถ้าโดยทั่วไปวันนี้ก็มีความสุขดีนะครับอาจจะเป็นกับครอบครัวหรือกับกิจกรรมที่เราทำนั่นเองนะฮะโอเคต่อมาชาวราศีสิงห์นะฮะในช่วงวันนี้ มุมดาวเกี่ยวเรื่องการเงินดีนะครับเรื่องต่างๆวันนี้มีคนช่วยเหลือดูแลแล้วก็มีความสุขนะวันนี้นะครับเป็นความสุข แบบ กับครอบครัวหรือความสุขในเป้าหมายที่เราทำนะครับหรือว่าสิ่งที่เราไปนะครับวันนี้ก็เหมาะแก่การทำกิจกรรมที่เราอยากทำ ก็มีความคืบหน้าที่ดีขึ้นและก็วันนี้ปัญหานะครับคือระวังการหมุนเงินสักหน่อยคือมันมีดวงของการใช้เงินเยอะมันมีดวงของการ เอาจริงๆมันทั้งต้องจ่ายผ่อนนู่นผ่อนนี่นะครับแต่ว่ามันก็จะมีเงินพิเศษเนี่ยเดือนนี้มีเงินพิเศษเข้าเพราะฉะนั้นมันก็หมุนเงินได้ทันแหละวันนี้นะครับแต่ว่าต้องเซฟตั้งแต่ช่วงต้นเดือนหน่อยละกันก็ดีนะครับมันก็จะได้พอเข้ากลางๆเดือนไปแล้วมันก็จะได้ชื่นใจแล้วก็ไม่ต้องเครียดนะครับฉะนั้นวันนี้ลองดูเรื่องการซื้อข้าวของอะไรต่างๆก็เลือกที่จำเป็นก่อนนะครับแล้วก็วันนี้การพบปะใครนะครับหรือพูดคุยอะไรใครมีความสุขดีนะครับเป็นวันที่โอเคนะผมว่าวันนี้ถึงมีอะไรกระจุกกระจิกเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมันก็ปล่อยผ่านวันนี้อารมณ์คุณเย็นวันนี้อารมณ์คุณค่อนข้างปรงอะไรได้ง่ายหรือวันนี้อารมณ์สามารถจัดการกับอารมณ์เราได้นะครับก็เลยมีความสุขดีวันนี้ความรักครับคนที่โสดนะครับก็ จะเรียกว่าคุยกับใครวันนี้ก็ถือว่าราบรื่นนะครับมีความสุขดีจริงๆทั้งสองสถานะเลยทั้งคนที่โสดกับคนที่ไม่โสดนะครับหรือคนที่มีคู่แล้วนะฮะวันนี้ความรักก็ถือว่าค่อนข้างดีไปในทางที่ดีเพียงแต่ว่าที่ต้องระวังคืออารมณ์นิดนึงอย่างเดียวนะครับบางทีมันคาดหวังให้แฟนเราทำอะไรให้คาดหวังให้ลูกเราหรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่เรานะครับเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ทำแบบนั้นอะไรงี้สิอะไรเงี้ยนะฮะบางทีไอ้ความคาดหวังมันทำให้เราเจ็บทำให้เราแบบเครียดทำให้คนอื่นเขาเครียดตามเพราะฉะนั้นวันนี้ชิลๆสบายๆนะครับรีแลกซ์วันนี้คุยอะไรสบายๆวันนี้เหมาะมากเลยนะแล้วก็หรือทำอะไรเพื่อตัวเองนะครับคุณอยากจะดูหนังฟังเพลงดูซีรีส์ออกกำลังกายหรือว่าจะช้อปปิ้งอะไรวันนี้ก็เหมาะมากนะครับจริงๆวันนี้เป็นวันที่ดีนะครับอย่าไปใส่ใจเรื่องอะไรปัญหาต่างๆมันแก้ได้นะฮะสุขภาพร่างกายต้องระวังคือเรื่องของการปวดหลังคอบ่าไหล่นะหลังคอบ่าไหล่แล้วก็ร้อนในนะครับส่วนสวผู้สูงวัยนะฮะในช่วงวันนี้ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับวันนี้ระวังคนเลื่อนนัดผิดนัดอย่างแรกก่อนนะครับแล้วก็อย่างที่2คือถ้าเป็นร่างกายนะครับวันนี้มึนๆศีรษะนะรู้สึกว่าง่วงๆทั้งวันแล้วก็รู้สึกว่าเพลียๆง่ายเหนื่อยง่ายนะครับวันนี้อย่าเดินเยอะแล้วก็อย่าทำอะไรเยอะนะครับเอาแบบพอดีพอดีแล้วกันนะฮะมันจะได้ไม่โหลดร่างกายนะครับโอเคครับต่อมาชาวราศีกันย์นะฮะในช่วงวันนี้มุมดาวการติดต่อการเจรจาการต่อรองนะครับอยู่ในจุดที่ค่อนข้างดีขึ้นนะครับมีเซอร์ไพรส์นะครับวันนี้อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องของการเงินเรื่องของอะไรต่างๆเซอร์ไพรส์ในด้านดีนะครับมันก็มีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขเกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งที่เราคิดที่เราอยากทำนะครับค่อนข้างจะมีเซอร์ไพรส์นะครับอะไรที่เราคาดหวังน้อยๆอะไรเงี้ยอาจจะไม่สมหวังแต่ว่าอะไรที่เราไม่คาดหวังว่าปล่อยชิวๆแล้วอยู่ดีก็มีอะไรดีๆเข้ามาเนี่ยวันนี้มันจะเป็นวันเซอร์ไพรส์นะครับก็ทำอะไรตามหน้าที่หรือว่าอยากทำอะไรก็ทำไปก่อนนะครับเดี๋ยวอะไรหลายๆอย่างมันจะ control นะครับเดี๋ยวมันจะดีเข้ามาเองแล้วกันอย่างนี้ดีกว่านะมันจะมีข่าวดีๆเข้ามานะครับ แล้วก็ในวันนี้เป็นวันที่ขอพรนะครับ ทำบุญไหว้พระขอพรกับคนที่เรารักนะครับจะดีมากๆเลยคนที่เราเคารพคนที่เราศรัทธานะครับก็ดีนะครับวันนี้การทำบุญในการขอพรนะครับสิ่งที่ท่านให้หรือว่าคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายหรือใครที่เรารักเคารพก็ได้นะฮะเขาก็จะพูดแล้วในสิ่งนั้นมีโอกาสที่จะเกิดนะฮะแบบนี้ได้เลยนะฮะ แล้วก็ ความรักนะครับคนที่โสดนะครับในช่วงวันนี้ก็เหมาะกับการคุยหรือใกล้ชิดกันดีมาก แล้วก็คนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับหรือมีแฟนมีคนที่เราผูกพันนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ดีในการที่อยู่ใกล้ชิดคุยแนบสนิทนะครับ ทั้งสนิทกายสนิทใจอะไรก็ตามนะครับสิ่งที่เราทำได้นะครับมันก็เป็นวันที่ดีของเรานะ ก็โอเคนะครับวันนี้ก็ช่วงนี้ก็จะมีเสน่ห์อีก1เดือนนะครับต้องบอกไว้ก่อนว่าคนราศีกันย์เป็นราศีที่มีเสน่ห์นะครับมากๆเพราะดาวพระศุกร์เขาย้ายไปอยู่ในราศีพิจิกศุกร์เป็น3ปทุมเกณฑ์เสน่ห์ส่วนตัวด้วยนะครับไม่ธรรมดาเลยนะช่วงนี้ จะฮอตจะป๊อปอีกรอบหนึ่งนะครับ มาดูสุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้ที่ต้องระมัดระวังบ้างนะคือเรื่องของอาการปวดหลังคอบ่าไหล่น่องนะครับแถบข้างหลังหมดเลยเห็นไหมฮะทั้งแนวเลยตั้งแต่ศีรษะลงมาเลยนะจนถึงน่องจนถึงข้อเท้าเลย ฉะนั้นวันนี้ยืดเส้นยืดสายหน่อยนะครับแล้วก็ออกกำลังกายก็เบาๆมีดวงเจ็บนะเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับมีภูมิแพ้โผล่มาด้วยนะครับใครที่ภูมิแพ้ วันนี้ต้อง safe ให้ร่างกายอบอุ่นเข้าไว้นะครับส่วนสวผู้สูงวัยนะครับในช่วงวันนี้ก็เป็นวันที่เดินทางไปไหนมาไหนนะครับก็ถือว่าได้อย่างใจเราต้องการนะครับได้อย่างที่เราต้องการแล้วก็พูดคุยโน้มน้าวใจคนได้ดีขึ้นนะครับ ดาวพระศุกร์เริ่มที่จะทำงานให้ละเดี๋ยวผมทำคลิปเรื่องดาวพระศุกร์กับราศีกันมาดีกว่านะ แล้วก็ต่อมาครับ อีกอย่างช่วงนี้นะครับอยากทำอะไรอยากคุยอะไรอยากพูดอะไรอยากหวังผลสิ่งใดมีแนวโน้มที่จะสำเร็จนะครับโอเคนะ มานะครับสวอีกนิดนึงผมขอเรื่องของอาหารเป็นพิษ ระวังเรื่องอาหารเป็นพิษนะครับทานอะไรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับหมุนเงินได้ทันนะฮะแล้วก็ค่าใช้จ่ายกระจุกกระจิกวันนี้เป็นจุกกระจุกกระจิกนะครับก็ต้องระวังค่าใช้จ่ายนิดนึงแล้วกันนะโอเคครับมาดูบทสรุปครับคนราศีกรกฎนะครับในช่วงวันนี้เป็นวันที่ถ้าเสน่ห์คนราศีกรกฎอยู่ที่เสื้อผ้าสีสันสว่างสว่างสีสันสดใสเข้าไว้แต่งหน้าอ่อนๆแต่งหน้าเบาๆล้างหน้าสะอาดรวมไปถึงเรื่องของฮวงจุ้ยโชคลาภนะครับในวันนี้อยู่ที่ห้องครัวนะครับพยายามเคลียร์ห้องครัวให้โล่งให้โปร่งให้สะอาดหรืออย่างน้อยแค่ให้สะอาดโล่งๆโปร่งตาแสงเข้าได้ยิ่งดีนะครับ แล้วก็กิจกรรมที่ทำนะครับในช่วงวันนี้ก็เป็นวันที่เรียกว่าคนราศีกรกฎเนี่ยนะ ก็เหมาะกับการเดินทางอะไรสั้นๆนะครับแล้วก็เหมาะกับการคุยเรื่องผลประโยชน์แล้วก็เหมาะกับการคุยเรื่องสำคัญกับคนสำคัญนะครับต่อมาคนราศี สิงห์นะครับในช่วงวันนี้ก็เป็นวันที่เสน่ห์ของราศีสิงห์วันนี้เสื้อผ้าสีเข้มๆเข้าไว้แล้วก็เรื่องของฮวงจุ้ยโชคลาภนะครับวันนี้อยู่ที่ห้องนอนเคลียร์ห้องนอนให้สะอาดโล่งโปร่งแสงเข้าได้แล้วก็อะไรที่รกๆก็เก็บเคลียร์บ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมที่ทำวันนี้จริงๆก็เหมาะกับการคุยเรื่องผลประโยชน์เรื่องเงินทองนะครับหรือคุยเรื่องสำคัญก็ยังได้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ระวังอารมณ์ เราหน่อยนะครับระวังเรื่องอารมณ์พยายามอย่าคาดหวังอะไรกับใครมากเกิน แล้วทำตามหน้าที่สิ่งที่เราอยากทำไปมันจะสำเร็จนะครับแล้วก็ต่อมาคนราศี กันย์นะครับวันนี้เสน่ห์ของราศีกันย์วันนี้เสื้อผ้านะครับสีเรียบๆเอานี้เอาเรียบๆสบายๆเลยนะฮะแล้วก็วันนี้จะเรียกว่าแต่งหน้าเหมือนกันนะครับวันนี้แต่งหน้าอ่อนๆเบาๆนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสยิ้มด้วยตาให้ได้ รวมไปถึงนะครับเรื่องของฮวงจุ้ยโชคลาภนะครับในวันนี้จะอยู่ที่ เรียกว่าห้องน้ำนะครับเคลียร์ห้องน้ำทำห้องน้ำให้โล่งโปร่งสะอาดอะไรที่ไม่ใช้เอาไปทิ้งหรือจะบริจาคเลยก็ได้นะครับบ้างให้มันโล่งๆโปร่งๆสะอาดตาประมาณนี้ยิ่งดีครับ แล้วก็ ในระยะนี้เสื้อผ้านะครับอีกอย่างหนึ่งนอกจากเรียบๆแล้วนะมันมีเรื่องของรอยยิ้มนะครับวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสเข้าไว้นะครับกิจกรรมที่ทำในวันนี้เริ่มที่จะฟื้นตัวแล้วก็ดีขึ้นเริ่มที่จะมีเสน่ห์มากขึ้นคุยอะไรกับใครเขาจะชอบเรามากยิ่งขึ้นนะครับ โอเคนะครับเปิดตัวหรือว่าทำหรือว่าจะไปเจอใครก็ดีนะวันนี้ก็เหมาะนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของ หมดละนะโอเค ใครฟังคลิปนี้นะครับในช่วงโอ้ยเกือบพัง ใครฟังคลิปนี้นะครับในช่วงของกลางคืนก็ขอให้นอนหลับฝันดีครับโอ้คนราศีกันย์กับราศีสิงห์คืนนี้ระวังเรื่องการฝันอะไรแปลกๆนะครับหรือว่าสะดุ้งตื่นกลางดึกหรือว่ามันมีฝันอะไรไม่รู้นะผมว่าอาจจะนอนแปลกๆนะครับฉะนั้นก็อย่านอนดึกแล้วกันนะครับเดี๋ยวมันจะฟุ้งซ่านในความฝันนะฮะแล้วก็ให้หลับฝันดีใครฟังคลิปในช่วงวันอาทิตย์ขอให้เรียกว่ากิจกรรมใดในวันอาทิตย์ขอให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ